สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่เกม Core Keeper กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปทำขวานเจาะเทพกันนะทุกคน คือขวานเจาะเทพเมื่อก่อนเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็นอันนี้ใช่ไหม นี่สมัยแรกๆเลยนะครับจะเป็นอันนี้เลยขวานเจาะโบราณอันนี้นะครับคือขวานเจาะโบราณอันนี้มันเป็นแบบช่วงแรกๆที่มันโหดมากๆเลยนะคือตีก็ไม่มีวันพังนะครับตีได้ทุกอย่างที่ขวางหน้านะเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ก็คือแบบโดน nerf มาเยอะมากนะครับจนขวานเจาะรุ่นล่าสุดเนี่ยก็คือแบบ damage 500 กว่าแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็เริ่มไม่มีประโยชน์แล้วนะครับทีนี้ เราต้อง พามันไปอัปเกรดนั่นเองนะทุกคนนะโดยวิธีการอัปเกรดของมันนะครับเราต้องมีใบสูตรก่อนนะครับนั่นก็คือเจ้านี่นะครับผมอันนี้คือเป็นกระดาษรหัสนั่นเองนะครับมันต้องใช้ใบนี้นะครับในการที่จะอัปเกรดขวานโบราณของเรานั่นเองนะทีนี้กระดาษรหัสเนี่ยสามารถหาได้จากไหนนะครับเราสามารถหาได้จากบอสลาวานั่นเองนะไอ้บอสสลามลาวา หาได้จากตัวนั้นเลยนะครับรู้สึกว่ามีโอกาส drop อยู่ประมาณ 9% มั้งก็ถือว่าเยอะอยู่นะผมเนี่ยก็ไปล่ามานะครับก็ได้มา3ใบเนาะแล้วทีเนี้ยพอเราได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันจะให้ดูเลยนะครับว่าเราต้องการวัสดุอะไรบ้างเนาะอย่างแรกเลยก็ต้องมีขวานเจาะโบราณก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเนี่ยสามารถไปหาได้จากบอสอาร์ซีออนนะครับตอนนี้มีการ drop ขวานเจาะโบราณแล้วนะแล้วก็อย่างต่อมานะครับก็จะเป็นพวกแร่ต่างๆเนาะอย่างแรกเลยคือแท่งทองนะครับใช้400นะแท่ง scarlet ใช้800แท่ง octarine 800แท่ง galaxite 800แล้วก็อัญมณีโบราณอีก100นะครับก็ถือว่าเป็นของที่แบบใช้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะในการอัปเกรดครั้งนี้นะครับผมโอเคทีนี้พอเรามีของครบแล้วเนี่ยทุกคนเห็นตัวหนังสือสีแดงไหมเขาบอกว่าต้องการเตาหลอมโบราณด้วยนะครับทีนี้เราก็ต้องไปตามหาเตาหลอมโบราณเนาะเตาหลอมโบราณเนี่ยหาได้จากไหนนะครับหาได้จากใน biome ย่อยนะครับจากทะเลทรายก่อกำเนิดเนาะนั่นก็คือเป็น biome ของนี่เลยครับนี่เป็น biome ของลาวานั่นเองนะคือ biome ของลาวาเนี่ยมันจะมีอยู่1 biome นะครับที่มันจะพิเศษกว่าชาวบ้านนะคือมันจะใหญ่กว่าชาวบ้านนิดนึงด้วยนะครับใน biome ลาวาเนี่ยมันจะมีเจ้านี่อยู่นะครับเป็นเตาหลอมนั่นเองนะทุกคนคือถ้าเกิดทุกคนเจอเนี่ยให้รีบ mark เอาไว้เลยนะครับเพราะว่ายังไงเราต้องมาที่นี่อยู่แล้วนะทีนี้พอเราเตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาที่เตาหลอมตรงนี้ได้เลยนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต warp ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับทุกคนหลังจากที่ผมได้เดินทางมาถึงนะครับ เจ้าตัวที่หลอมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือเตาหลอมของเราเลยนะเป็นไงโคตรเท่เลยใช่ไหมทุกคนตอนแรกผมมาก็ไม่รู้นะเห็นมันเอ๊ะทำอะไรได้อะไรอย่างนี้นะครับทีนี้พอเรามาถึงแล้วเนี่ยให้เรามากดที่ ใบสูตรตรงนี้นะครับกระดาษรหัสนี้เนาะแล้วเราก็คลิกขวาเลยครับผมนี่ รอมันหลอมแป๊บนึงนะครับเราจะได้ขวานเจาะในตำนานอันใหม่แล้วนะครับผม โอ้ใช้เวลาไล่นานพอสมควรนะ ได้แล้วครับผม ได้เป็นอีเตอร์ล่าวิญญาณนั่นเองนะครับผมโห achievement เด้งเลยนะทุกคนนะ นี่เลยทุกคน อาวุธใหม่ของเรานะครับ อันนี้คืออันเก่านะ ก็คืออันที่ดีที่สุดก่อนที่จะได้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น damage การขุดเนี่ยอยู่ที่ 507 ใช่ไหม แต่พอเป็นตัวใหม่เนี่ยอยู่ที่ 607 เลยนะครับ ก็คือมากกว่าเดิมเนี่ยอยู่ที่ 100 เลยนะ อันนี้นะครับ ความเร็วในการขุดบวก 9.3% ด้วยนะ แล้วก็มีส่องสว่างในตัวเองด้วยนะครับ บวก 3 มีโอกาส 1.5% นะครับ ในการได้รับแร่ที่พบได้ทั่วไปในกำแพงที่กำลังจะทำการขุดนะครับผม นั่นก็คือถ้าเกิดว่าเป็นกำแพงเปล่าเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะได้แร่เหมือนกันนะครับ บวกอีก 1.5% นะ เป็นไง โคตรดี ในรายละเอียดข้างล่างนะครับเขาบอกว่าต้นแบบรุ่นพัฒนาต่อยอดจากขวานเจาะโบราณนะครับ ที่เคยหยุดพัฒนาไปกลางคัน แต่ปัจจุบันเสร็จสมบูรณ์ในที่สุดด้วยเปลวเพลิงแห่งเตาหลอมโบราณนะครับผม โอ้โห เป็นไงทุกคน นี่ โอ้โห สว่างด้วย โอ้โห โคตรเท่อะบอกเลย เท่จัด นี่แน่ นี่แน่ ประมาณ 3 ทีนะแตก ถ้าเกิดเราบิวดีๆเนี่ยผมว่านะไม่กี่ทีแตกแน่นอน เสมอแบบขุดไอ้กำแพงอันเนี้ย ทีเดียวแตกเลยนะ ถ้าเกิดว่าบิวดีๆนะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ craft แล้วก็วิธีการหาเนาะในส่วนของอีเตอร์ล่าวิญญาณนั่นเองนะครับผม คือถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยให้แนะนำเลยไปตีเจ้าบอสสลามลาวานะครับผม แล้วเราก็จะได้ใบนี้มาเนาะ พอได้ใบนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รวบรวมทรัพยากรแร่ต่างๆเนี่ยมาให้ครบเลยนะครับผม แล้วก็ให้ทำการหาเตาหลอมโบราณตอนนี้นะครับผม แล้วก็มาร่ายคาถาตรงนี้ได้เลย <laughs> แล้วเราก็จะได้อีเตอร์ล่าวิญญาณนี้มานะครับ และที่สำคัญนะอีเตอร์ล่าวิญญาณตัวนี้นะครับ เป็นของในตำนานที่ไม่มีวันพังด้วยนะครับผม เป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ damage คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะสุดยอดเลยนะครับผม โอเค ทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงเนี่ยทุกคนก็ลองไปหากันมาใช้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ